ก็มาพบกับโบวี่อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะในส่วนของ การที่ลูกค้านะคะ ติดเครดิตออกรถได้ไหม วันนี้นะคะโบวี่มีคำตอบให้ลูกค้านะคะ กรณีที่ลูกค้าติดเครดิตนะคะ อย่างน้อยลูกค้าต้องปิดมาแล้วนะคะ อย่างเช่น ลูกค้าติดบัตรนะคะ เป็นบัตรเครดิต เป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าเป็นสินเชื่อต่างๆ อันนี้ลูกค้าต้องมีใบปิดนะคะ แล้วก็ปิดมาอย่างน้อยเนี่ย3 ปีขึ้นไป ชื่อนะคะก็จะไม่ติดอยู่ในเครดิตบูโรนะคะชื่อมันจะต้องเป็นสถานะเป็นศูนย์ ลูกค้าก็สามารถมาออกรถใหม่ได้ หรือกรณีที่ลูกค้านะคะ มีเงินดาวน์เพิ่มขึ้น อันนี้ต้องเป็นเคสแบบเคส by เคสนะคะ อยู่ที่ว่าดุลยพินิจของไฟแนนซ์แต่ละที่เนี่ยเขาจะดำเนินการให้ไหม กรณีตัวอย่างเช่น ลูกค้าปิดมาแค่ 6 เดือน อันนี้ถามว่าออกได้ไหม ก็ต้องมาพิจารณาเบื้องต้นอีกที ลูกค้าอาจจะดาวน์เยอะ ลูกค้าอาจจะดาวน์ประมาณ25%แล้วก็มีคนค้ำ ลูกค้ารายได้ชัดเจน พักอยู่บ้านตัวเอง อันนี้ก็อาจจะพอที่จะยื่นไฟแนนซ์แล้วก็ต้องมาดูผลการไฟแนนซ์พิจารณาอีกทีหนึ่งนะคะ หรือถ้าเกิดลูกค้าเนี่ย ต้องแจ้งก่อนว่าถ้าลูกค้ายังไม่ได้ปิด ชื่อมันก็จะขึ้นอยู่ในระบบนะคะ ตัวนี้ต้องรอจนกว่าลูกค้าจะไปปิดมานะคะ ไม่ว่ายอดจะเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดลูกค้าติดยอดน้อย ประมาณสัก 8,000 10,000 20,000อันนี้เรามาคุยกันได้ลูกค้าจะติดต่อเข้ามาประมาณว่าถ้าพี่ติดเท่านี้แล้วพี่จะทำยังไงทางหนูก็อาจจะแนะนำไปว่าอาจจะต้องไปปิดบัญชีก่อน แล้วก็นำใบปิดมาแนบอย่างนี้นะคะ แล้วต่อมานะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ไปปิดมาแล้วก็คือนำใบปิดมา เดี๋ยวทางหนูอะจะคุยกับไฟแนนซ์ให้อีกทีนึง ในกรณีที่ติดเครดิตซื้อรถได้ไหม อันนี้ทักเข้ามาถามกันก่อนได้เลยนะคะ หรือทางเซลล์อะจะมีคำแนะนำให้ลูกค้าอยู่แล้ว แนะนำประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆ มานำเสนอ ก็จะมาแจ้งให้ทราบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมไปติดตามที่ช่อง Channel สายทิพย์ศรีมหาโพธิ์นะคะ หรือว่าเพจซูซูกิทุกรุ่นโปรแรงสุดๆก็ได้นะคะโบวี่ก็เป็นที่ปรึกษาการขายรถยนต์ซูซูกิสาขาพระราม2ใครที่อยากจะมาทดลองขับ หรืออยากพบ โปรโมชั่นต่างๆ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้โบวี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ